ปิดการขายครับผม มาสด้า BT50 นะครับ จัดส่งถึงที่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดเนาะเถ้าแก่
จังหวัดร้อยเอ็ด
ส่งถึงที่
อำเภอหนองพอก ส่งอยู่ข้างทางนี่แหละ
<laughs>
นับเงินกันจ้าๆ เอาอยู่นี่แหละพี่น้อง นี่ เพราะว่า FC ว่าไปนามันไกล
ไปนามันไกลเนาะ
เข้าสวนมันไกล
โอเคครับ จัดสดนะครับ ซื้อสดนะ ของแท้อีหลี <laughs> ปิดการขายเรียบร้อยนะครับ
ถูกใจแล้วพ่อเนี่ย ถูกใจไหมเนาะ รถเนาะ ถูกใจแล้ว
โอเคครับ ถูกใจบ่ครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจครับผม ให้เฮงๆ หมานๆ เด้อแม่เด้อ ครับผม ครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจด้วยครับเด้อ
เราไปเที่ยวลาวเนี่ย รถเข้าสวนลาว
<laughs>
เข้าสวนไปที่
เอารถไปเที่ยวอ่ะนี่
รับตัว
ปิดการขายเรียบร้อยครับผม รับตัวกลับบ้านเรียบร้อยครับ เด้อ ขอบคุณ ขอบคุณที่เฮงๆ หมานๆ ครับผม ขอบคุณที่ไว้วางใจครับผม